ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญในกรณีที่มีการแชร์ เจ็ด วิธีกำจัดติ่งเนื้อด้วยตัวเองจากของใกล้ตัว ตั้งแต่แปะด้วยกระเทียมไปจนถึงใช้กรรไกรตัดเล็บตัดออก หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนัง เจ็ด วิธีกำจัดติ่งเนื้อด้วยตัวเองจากของใกล้ตัวนี่จริงเหรอครับ
โดยรวมแล้วไม่ค่อยจริงนะคะ
ข้อแรกแปะด้วยกระเทียมฝานเป็นแผ่น
อันนี้ไม่หายค่ะกระเทียมเนี่ยมันก็มีฤทธิ์กัดได้บางอย่างนะคะแต่ว่ามันไม่รุนแรงพอที่จะกำจัดติ่งเนื้อได้ยิ่งถ้าบอกว่าฝานเป็นแผ่นแปะในเชิงประสิทธิภาพก็ไม่น่าจะได้ผลแล้ว
สอง ถูติ่งเนื้อด้วยขิงฝานบางๆ
ขิงกับกระเทียมนี่คือคล้ายกันคือไม่น่าจะมีฤทธิ์กัดกร่อนจนทำให้ตัวติ่งเนื้อเนี่ยหลุดได้
สาม ทาด้วยน้ำมะนาว
ตัวน้ำมะนาวที่เราคั้นออกมาเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆก็จริงแต่ก็ไม่หายอะค่ะครั้งเดียวนี่ไม่หายถ้าหลายครั้งหมอคิดว่ามันจะมีการเกิดผลข้างเคียงมันก็จะกัดไปรอบๆแล้วก็ตรงตัวติ่งก็ไม่หลุดผิวข้างๆก็จะโดนกัดไปด้วยแล้วก็ตรงน้ำมะนาวนี่ถ้าคั้นไม่ดีนะคะมันจะมีผิวมะนาวเกิดขึ้นตรงผิวมะนาวนี่จะมีพวกน้ำมันหอมระเหยอะค่ะถ้าเจอแสงแดดเจออะไรเข้าไปก็จะมีผลข้างเคียงคือเกิดผิวคล้ำได้ด้วยเหมือนกัน
สี่ แต้มด้วยปูนแดง
อันนี้ก็ไม่หายเหมือนกันปูนแดงจะมีฤทธิ์เป็นด่างความแรงหรือความเข้มข้นของด่างอันนี้มันไม่ได้เพียงพอที่จะกัดหรือตัดชิ้นติ่งเนื้อนั้นออกไปคือถ้าเราไปเห็นเวลาหมอดูจากกล้องจุลทรรศน์ว่าติ่งเนื้อเป็นยังไงเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าข้างในเนี่ยมันจะประกอบด้วยเส้นเลือดและขณะเดียวกันก็จะมีเขาเรียกเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันจนถึงพังผืดอะค่ะซึ่งอันเนี้ยจะมีความเหนียวและความแข็งแรงอยู่พอสมควรเพราะงั้นเนี่ยด้วยน้ำปูนแดงไม่น่าจะกัดได้
ห้า ใช้ยาทาเล็บสีใสทา
ไม่ได้ผลค่ะถ้าหมอพิจารณาจากส่วนประกอบหลักก็ไม่น่าจะได้ผลเพราะว่ามันไม่มีฤทธิ์ที่จะว่ากัดกร่อนอันนี้ได้
หก ใช้ไหมขัดฟันมัดติ่งเนื้อ
ทางการแพทย์ก็เคยมีการใช้ด้ายหรือเส้นไหมที่เราใช้เย็บแผลเนี่ยมาผูกอย่างนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเลิกใช้ไปนานแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ผลทันทีแล้วก็มันใช้เวลาระหว่างที่ใช้เวลากว่าจะให้หายเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงอื่นเกิดขึ้นได้อย่างเช่นมีเลือดตกมีติดเชื้อได้แล้วตอนนี้เรามีวิธีการอื่นที่ไม่ได้ผลกว่านี้แล้วก็ไม่แพงเลยเพราะงั้นเราก็เลยเลิกใช้วิธีใช้ไหมขัดฟันหรือใช้ด้ายอะไรไปผูกมัดแล้ว
เจ็ด ใช้กรรไกรตัดเล็บตัดออก
ถามว่าตัดแล้วขาดไหมติ่งอันนั้นหลุดไปไหมก็หลุดแหละแต่มันก็จะมีผลข้างเคียงว่าแน่ใจเรื่องความสะอาดไหมแน่ใจเรื่องว่าตำแหน่งที่ตัดนี่ถูกต้องหรือเปล่าหลังจากที่ตัดแล้วนี่มันก็จะมีเลือดออกมาเพราะว่าตรงแกนกลางของติ่งเนื้อเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดพุ่งขึ้นมาด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องมีการหยุดเลือดเราแน่ใจได้ยังไงว่าเราจะสามารถทำได้อย่างถูกต้องและสะอาดปราศจากเชื้อ
ติ่งเนื้อถ้าปล่อยไว้จะเป็นอันตรายไหมครับ
โดยทั่วไปจะเป็นเรื่องของความสวยงามถ้าสมมติว่าไม่ได้สนใจว่ามันจะสวยไม่สวยอะไรเงี้ยก็คือปล่อยทิ้งไว้ได้เพียงแต่ว่าต้องแน่ใจนะว่านั่นเป็นติ่งเนื้อเพราะว่าลักษณะของติ่งเนื้อเนี่ยบางทีมันก็เจอในโรคอื่นได้ด้วยติ่งเนื้อเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยสีผิวเราสียังไงตัวติ่งเนื้อก็จะสีอย่างนั้นอาจจะคล้ำขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ถ้าเป็นแบบว่าเราผิวนวลสีเหลืองแต่ว่าพอเราเป็นติ่งเนื้อเนี่ยมันกลายเป็นสีดำอีชัดขึ้นมาเงี้ยอันนี้ต้องสงสัยก่อนแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติหรือว่ามีจำนวนมากเกินไปอย่างเช่นเป็นร้อยร้อยเม็ดเลยนะแล้วอยู่ๆก็เกิดขึ้นมากระทันหันก็ให้สงสัยไว้ก่อนอันนี้ก็คือมาพบแพทย์ก่อน
แต่สรุปแล้วเรื่อง เจ็ด วิธีกำจัดติ่งเนื้อด้วยตัวเองนี่เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ควรจะแชร์นะค เพราะว่าอย่างที่หมอเรียนได้ทราบว่า เจ็ด วิธีที่ถามมาเนี่ยเรื่องประสิทธิภาพเราไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ผลจริงๆ การที่สองคือมันมีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงได้มากกว่าปกติด้วย มันจะเข้าทำนองว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ค่าใช้จ่ายจากที่เราทำเราคิดว่าเออเสียนิดเดียวนะไม่ต้องไปเจอแพทย์ แต่ถ้าเกิดผลข้างเคียงเกิดขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เรารักษาผลข้างเคียงจะแพงกว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่แรก เพราะงั้นอย่าใช้เลยนะคะ ไม่ควรแชร์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์